ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ วันนี้ก็มีมีดอีโต้ชุดใหม่นะครับ มานำเสนออีกครั้งนะครับ เป็นมีดเหล็กแหนบแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ว่างด้วยกันทั้งหมด เก้า เล่มเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ สามารถใช้งานหนักๆได้นะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟสองรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ว่างทุกเล่มเลยนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ สันนะครับ ตัวนี้นะครับ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ สวยงามนะครับ ด้ามนะครับ ความยาวด้ามนะครับ อยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ สวยงามนะครับ สามารถใช้งานหนักๆได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ฟันไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดกำลังดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ พกเข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ ฟันได้หมดนะครับ ไม้เนื้อแข็งก็ฟันได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบมีดยาว สิบจุดห้า นิ้วนะครับ คล่องตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เพจร้านมีดคมนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่ขึ้นมาให้ก่อนหน้านี้นะครับ หรือท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดใหม่นะครับ เพิ่งทำมาใหม่เลยนะครับ มีว่างด้วยกันทั้งหมด เก้า เล่มนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ หรือถ้าไม่ทันก็สั่งจองไว้ได้นะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ